คุณเอทำแบบนี้ทำไมคะ
ทำไมฮะอีดาว หน้าที่ของแกเนี่ย มันคือการมายืนเถียงฉันเหรอ หน้าที่ของแกคือการเก็บกวาดทำความสะอาด ไม่ใช่หรือไง
ค่ะ
ดี งั้นแกก็ทำไปสิ แต่ถ้าแกไม่อยากทำเนี่ย แกก็ไปลาออกซะ
เออบอสคะ ทำไมบอสทำแบบนี้อะคะ ดูสิ เลอะเทอะหมดเลยอะ
นั่นน่ะสิคะ
ดาว
หยุดเลยนะ นั่งลง งานที่ฉันสั่งพวกเธอทำเนี่ย ทำเสร็จกันหรือยัง ไม่ต้องมายุ่ง แม่บ้านก็อยู่ส่วนแม่บ้าน ยังจะมานั่งหน้าสลอนกันอีกทำงานสิ อยากโดนฉันหักเงินเดือนหรือไงฮะ เก็บให้หมดนะ นี่อะไร ทำไมข้อมูลมาถึงได้ผิดเพี้ยนขนาดนี้ ใครเป็นคนทำ ฉันถามว่าใครเป็นคนทำ ไม่ตอบใช่ไหม ได้ ยี
ค่ะ
เอาใบลาออกมาให้พวกมันทุกคนเซ็น
คือบอสคะโปรเจกต์เนี้ย พวกเราเป็นคนช่วยกันทำเองค่ะ
ใช่ค่ะบอส
เหรอ แล้วเธอล่ะพิมพ์
เออ พิมเป็นคนทำเองค่ะ
ดี ทำผิด ก็ต้องรู้จักยอมรับผิด ทำไมเธอถึงทำงานไม่รอบคอบ เธอทำให้บริษัทเสียหายแล้วรู้ไหมว่าโปรเจกต์นี้มันหลายล้าน ทำไมเธอไม่ตั้งใจทำ เห็นทีฉันจะต้องให้
บอสคะบอสอย่าไล่พิมพ์ออกเลยนะคะ
ใช่ค่ะบอส พิมพ์เนี่ยมันตั้งใจทำงานนะคะ มาเช้าก่อนเวลาตลอดเลยนะคะบอส
รักกันดีจริงๆนะ แต่คนทำผิดเนี่ย ยังไงก็ต้องได้รับโทษ ฉันจะให้เธอ
สวัสดีครับคุณเอ
อ้าว คุณหมิง
ผมมารับไปทานข้าวครับ
อุ๊ย พอดีเลยค่ะ เอ๊ก็ กำลังหิวอยู่พอดีเลยอะค่ะ เดี๋ยวไปกันนะคะ ส่วนเธอ พิมพ์ ไว้คุยกับฉันนอกรอบ
ค่ะ
กูมั้ง
แหม ทำมาคบหนุ่มหล่อซะด้วยนะร้ายจริง
นั่นน่ะสิ ถึงว่านิสัยเปลี่ยนไปยังกับวัยทอง
แทนที่จะมีความสุขแทนที่จะ happy นี่ที่ไหนนึกว่าดูหนังสงคราม
นั่นน่ะสิคะ
ตอแหลมากค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงเตรียมตัวประชุมด้วยนะครับ คุณพิมพ์ เอกสารที่คุณเอให้คุณแก้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับรบกวนส่งให้ผมด้วยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ว่าแล้วอีคุณเอเนี่ยมันร้ายกาจจริงๆ เจอเด็กหนุ่มไม่เท่าไหร่ก็ให้มาทำงานซะละ นี่จะโดนหลอกยังไม่รู้ตัวอีก
นั่นสิแก มาถึงก็ทำเป็นสั่งนู่นสั่งนี่ แหม อายุน้อยกว่าไอ้ดาวอีกมั้ง โอ้ยแต่จะว่าไปก็ หล่อเหมือนกันนะ
ฮะหยุดเลยค่ะพวกชะนีทั้งหลายเลย ของคุณเอเขาค่ะแกก็จะโดนสาปแล้วก็โดนไล่ออกหรอกค่ะ
ร้ายกาจจริงๆเลยคะเนี่ย
ใช่ไหม
ครับ สำหรับเรื่องที่จะประชุมในวันนี้ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อหมิง จะเข้ามาบริหารบริษัทนี้ต่อจากคุณเอ
หมายความว่าไงคะ
หมายความว่าคุณเอขายบริษัทนี้ให้กับผม เธอป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย
ถ้างั้น แบบนี้ก็แปลว่า เราจะถูกไล่ออกยกทีมใช่ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกครับ คุณเอเขาแจ้งผมแล้ว ว่าพนักงานทุกคนที่นี่สปิริตแรงและเก่ง คุณพิมพ์ ผมจะเลื่อนตำแหน่งคุณไปเป็นผู้จัดการนะ ส่วนคุณซีน ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณไปเป็นผู้จัดการอีกสาขาหนึ่ง และคุณป๊อป คุณมาเป็นเลขาส่วนตัวผมนะ และสุดท้ายคุณดาว คุณไม่ต้องทำงานแม่บ้านแล้ว ผมจะฝึกงานเอกสารให้กับคุณแทน
เออแล้วคุณเอไม่กลับมาแล้วเหรอคะ
ไม่กลับมาแล้วครับ คุณเอบินไปรักษาตัวที่อเมริกา แต่เขาฝากนี่ไหมพวกคุณ คุณเอเขาฝากมาให้พวกคุณ อยากให้พวกคุณตั้งใจทำงาน อยากให้คุณสู้กับงาน คุณเอรัก และเป็นห่วงทุกคนมาก และผมหวังว่าต่อจากนี้ไป เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ